สวัสดีครับ หลังจากที่เรามาจุดเทียนแล้วก็ แวะซิม
ไปซิมไส้กรอกไม้ละ10 บาท
ไส้กรอกอีสาน
ไม้ละ10 บาทอร่อยที่สุดในโลก
<laughs>
พ่อค้าบอกแซ่บที่สุดในโลก
เฮ็ดเอง
จ้าระวังทอด
โดยตุ๊กซ่าจะชิมให้ดู
น้องเขาปิ้งดีนะทำไมต้องปิ้งใส่ฟอยล์มันจะร้อนเหรอ
ลองน้ำมันแม่ลงเตาครับ
อ๋อ มันจะบ่มีควันเหรอ
ครับผม
เป็นเทคนิคการปิ้ง
จ้ามันจะกรอบก่อนจะไหม้
อ๋อ
มีเทคนิคนะต้องเอาฟอยล์มารอง ฟอยล์มาห่อซะก่อนยังสิบ่ไหม้ น้ำมันบ่หยดลงมาข้างล่าง เพียงทอดไปในตัวเลย
2 in 1
2 in 1 10 บาทเท่านั้น
10 บาทก็อิ่มได้ การบอก
แบบเนาะ
มาที่บ้านไหนนะ เราใส่ไม้เลยครับ
พ่อค้าก็รอรอ
ขอบคุณครับผม
ทำไมหล่อจังเลยอะมาขายไส้กรอกอะ
เออ
ฮะ
ไม่รู้
ปกติทำอะไรอะ
ก็ขายไส้กรอกนี่แหละพี่
เออ
จ้า
ไม่หล่อแล้วก็ไม่แบบ
ขายมาโดนเลยเด้
เหรอ
จ้า
เป็นอาชีพอิสระเนาะ
ใช่ครับ
ขยันก็ได้เยอะ ขายแถวนี้เหรอคะ
เปล่าครับ
มาเฉพาะกิจ
มาใช่
ปกติขายที่ไหนครับ
ปกติผมขายอยู่ประตูน้ำครับพี่
อ๋อปกติอยู่ประตูน้ำใครจะกินต้องไปกินที่ประตูน้ำนะครับแถวไหนครับ
ซอยนรกเลย
ตรงไหนนะครับ
ซอยนรก
ซอยนรก <laughs> อยู่ตรงไหน <laughs> ประตูน้ำซอยนรกนะครับ
เพชรบุรีซอย21พี่
เพชรบุรีซอย21นั่นเอง
ที่เขามีขายนี่ใช่ไหมพวก
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
ถูกต้องที่สุด
วันนี้ขายดีไหมคะ
พอได้นะครับพี่ได้อยู่ได้ ผมมากินแล้ว
ระหว่างรอกลับก็ชิมไปเรื่อยๆก่อน ตอนนี้การจราจรกำลังปิดอยู่
ไม่ใช่อยากรู้
เอายังไง
ก็ไม่ได้ มันต้องเอาสักอย่าง
มีค้าขายแล้วด้วย มีกินไม่หมดอ่ะ
รสชาติดีใครผ่านไปแถวประตูน้ำก็ลองแวะชิมได้เลยครับ
ไม้ใหญ่
ขยันทำคนเดียวเหรอ
เอาแฟนครับ
แล้วมาขาย
ใช่ครับ
กัดไม่ขาด ร้อน
มาพี่ผมตัดให้ ผมตัด ตัดไหม
ไม่ต้องครับ ได้อยู่ ลูกค้าว่าตัดไม่ขาดก็ตัดให้ได้
พ่อค้าหล่ออ่ะ สังเกตร้านต้องหน้าตาพ่อค้าหล่อๆ นะ
พ่อค้าที่หล่อที่สุดในโลก ล้อเล่นนะครับ